สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและ FC ที่รักทุกท่านนะคะ วันนี้พามาชมเมืองอังกฤษค่ะ ที่นี่ลอนดอนนะคะ แล้วก็นี่คือ วูลิชอาร์เซนอลค่ะ หลังจากที่ไปตรวจเลือดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาแวะซื้อของที่นี่ค่ะ พอดีผ่านมานะคะ ก็เลยมานั่งพักนะคะ แถวนี้แหละ ที่วูลิชอาร์เซนอลนี่นะคะ มีเป็นที่ให้ประชาชนนะคะ ได้มานั่งพักผ่อนที่นี่ในวันหยุดนะคะ หรือว่าเวลาว่างนะคะ แล้วก็ที่นี่ก็เป็นสถานที่ที่สวยงามนะคะ ก็เลยเอามาฝากค่ะ แถวนี้ดอกไม้สวยนะคะ ก็จะเป็นบาร์นะคะ แล้วก็ธนาคารห้องสมุดไปเรื่อยนะคะ เดินไปเรื่อยๆนะคะ หอสมุด โอ้ ห้อง <laughs> หอสมุด ห้องสมุดที่นี่ใหญ่มากเลยค่ะ นะคะ เสร็จแล้วก็มาซื้อของที่ร้านเอเชียนะคะ วันนี้เดินทางตลอดค่ะ ด้วยรถเมล์นี่แหละค่ะ นี่ก็เป็นเส้นอะไรนะ เส้นใหญ่นี่แหละ แต่มันเป็นของคนจีนคนเวียดนามเขาเรียกว่าอะไรนะ ชางฝันอะไรนี่แหละ <laughs> ถ้าจำไม่ผิดนะคะ เขาก็ไปนึ่ง แล้วก็จะมีเส้นเล็ก เอ้ยไม่ใช่ แล้วก็จะมีเส้นใหญ่นะคะ เอาไปผัดซีอิ๊ว ซื้อมาค่ะ แล้วก็มาเดินดูพวกเครื่องดื่มนะคะ ของกินเล่นเนาะ ลูกชิ้นอะไรพวกนี้นะคะ เป็นร้านเอเชียที่ใหญ่นะคะ ในเขตกรีนิชนี่แหละค่ะ เนี่ยมะละกอนะคะ มีแต่ลูกพอเหมาะพอดีทั้งนั้นเลยค่ะ ขายเป็นกิโลนะคะ ลูกหนึ่งก็จะประมาณ 4-5 ปอนด์นะคะ ถ้าลูกเล็กก็ 3 ปอนด์กว่าๆนะคะ ก็100 กว่าบาท 200 ประมาณนั้นนะคะ อันนี้ก็เป็นใบเตยสดๆนะคะ จากใบเตยสดๆก็มีค่ะ มีหลายอย่างนะคะ อาหารไทยที่นี่ มีลำไยด้วยค่ะเนี่ย เห็นไหมคะ ลำไย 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 ลำไยเนี่ย อันนี้ก็ขายเป็นกิโลนะ ไม่ใช่ขายเป็นห่อนะคะเนาะ ที่แพ็คไว้นั้นก็ต้องไปชั่งอีกทีนึงนะคะ เดินดูของกินเพลิดเพลินเลยค่ะ วันนี้เนี่ยผักบุ้งจีนก็สวยสวยนะคะ น่าเอาไปผัดนะ เดินดูของกินด้วยความเพลิดเพลินเจริญใจนะคะ มีผักบุ้งจีนแล้วก็ยังมีมะเขือพวงเนี่ยค่ะ ซื้อมาไว้ตำน้ำพริกกะปินะคะ และนี่ที่สำคัญนะคะ <laughs> มีทุเรียนด้วยค่ะ มีทุเรียนด้วยกิโลละ 11 ปอนด์กว่าๆนะคะ ก็ประมาณ 400-500 เนี่ยค่ะ กิโลหนึ่งนะคะ ค่ะ มาร้านเอเชียต้องจ่ายตังค์เยอะหน่อยค่ะ เพราะว่ามีแต่ของชอบนะคะ มีมะพร้าวอ่อนด้วยนะคะ ลูกละประมาณ 120 150 นะคะ ถึง 150 มีของไทย มีพริกไทยนะคะ มีหมูยงหมูยอ มีทุกอย่างเลยค่ะ ให้เลือกนะคะ จากนั้นเราก็มาที่นี่ค่ะ ห้างอีเกียนะคะ ที่ใหญ่ที่สุด <laughs> ในแถบนี้นะคะ ในแถบกรีนิชนะคะ ห้างอีเกียนี่เป็นของประเทศสวีเดนนะคะ ใหญ่มากเลยค่ะ ก็จะเข้าไปดูนะคะ ค่ะ ถ่ายให้ชมว่าห้างอีเกียมันใหญ่ขนาดไหนนะคะ เนาะ ของประเทศสวีเดนเนี่ยมาเปิดที่อังกฤษนะคะ ก็มีเฟอร์นิเจอร์มีครบทุกอย่างเลยนะคะ มีศูนย์อาหารด้วยในนั้นนะคะ ก็ใครแวะผ่านมาแถวนี้นะคะ ก็แวะเข้ามาซื้อได้เฟอร์นิเจอร์ที่นี่ราคาไม่แพงนะคะ อันนี้ลานจอดรถค่ะ ก็ไหนๆถ่ายแล้วก็เลยถ่ายให้ชมบริเวณกว้างๆเลยค่ะ ก่อนจะเข้าไปดูอะไรข้างในกันนะคะ เนี่ย อีเกีย <laughs> ไม่ได้โฆษณาให้เขานะคะ แต่เห็นมันใหญ่ มันใหญ่มากค่ะ คือห้างในแถบชานเมืองนี้นะคะ จะไม่ค่อยมีห้างใหญ่ๆ เหมือนในใจกลางกรุงลอนดอนนะคะ ก็จะมีห้างนี้แหละที่ทำใหญ่ <laughs> ใหญ่ดีค่ะ อีเกียกรีนิชนะคะ ค่ะ ขอตัวเข้าไปช้อปปิ้งก่อนนะคะ ท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ